ติดตามรายละเอียดเต็มๆสัมภาษณ์คุณวัฒนาเมืองสุขวันพรุ่งนี้ค่ะในข่าววันใหม่ไทย พี บี เอส นะคะเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับความหวังเรื่องที่จะหยุดความรุนแรงก็ดูเหมือนจะมีขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะท่ามกลางกระแสว่าน่าจะมีการเข้าสู่โต๊ะเจรจาค่ะแต่เมื่อเห็นเหตุรุนแรงในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้คนก็อดไม่ได้นะคะที่จะเชื่อมโยงถึงการเมืองถึงแม้จะยังไม่มีข้อสรุปในเรื่องนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านของประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันที่ถูกโจมตีรวมถึงศาลอาญาที่ถูกถูกข่มขู่คุกคามองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันวันนี้ได้มีจุดยืนนะคะต้องการให้รัฐบาลแถลงเรื่องนี้ให้ชัดเจนว่าเกี่ยวข้องหรือไม่ หลังจากที่ได้มีการตรวจพบนะคะว่ามีการใช้อาวุธร้ายแรงในสองกรณีค่ะ รอยความเสียหายบนกำแพงบ้านของนายประมลสุธีวงศ์ตำรวจพิสูจน์หลักฐานพบหัวกระสุนขนาดจุดสี่สิบห้าที่คาดว่าผู้ก่อเหตุใช้กับปืนชนิด เอ็ม สาม ปืนชนิดนี้เป็นลักษณะของปืนที่ยิงได้ต่อเนื่องมีน้ำหนักเบาและพกพาได้ง่ายมีระยะยิงหวังผล ห้าสิบ เมตร คดีนี้ตำรวจตรวจสอบจากสภาพแวดล้อมรอบบ้านพบเส้นทางที่คาดว่าผู้ก่อเหตุใช้หลบหนีได้หลายทางแต่ในเบื้องต้นพยานบางคนเห็นความผิดปกติมีคนแปลกหน้าใกล้เคียงบ้านพักของนายประมลก่อนเกิดเหตุ
ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองโดยตรงนะ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าเขาไปตีความว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมืองอันนั้นก็ ก็คงจะ เราก็คงช่วยไม่ได้แต่ว่าไม่ได้คิดว่าเป็นการเมืองฮะครับก็เนี่ยมันผมก็ยังคิดว่าเรื่องเรื่องที่เราขับเคลื่อนเรื่องคอร์รัปชันแล้วก็มันคงไปกระทบ กับทางกลุ่มที่เขา เขาคงมีความรู้สึกว่าไม่พอใจในเรื่องนี้ครับ
ภาคีเครือข่ายขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยเช่นสภาตลาดทุนไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยออกแถลงการประณามเหตุการณ์นี้และให้รัฐบาลรักษาการสรส ดี เอส ไอ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติคลี่คลายคดีอย่างเร็วที่สุดเพราะเป็นการคุกคามผู้ทำงานต่อต้านคอร์รัปชัน
ความแคลงใจ พวกเราก็ยังแคลงใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันมันเงียบจัง นะครับ นั้นพวกเราวันนี้ก็มีความเห็นกันว่า เรา จำเป็นจะต้อง เรียกร้องให้รัฐบาล ช่วยคลี่คลายเรื่องนี้หรือแถลงการเรื่องนี้ท่าทีของรัฐบาลให้ชัดเจน ต่อเรื่องนี้นะครับว่า รัฐบาลจะดำเนินการอย่างไร เพื่อสร้างความมั่นใจ ให้กับพวกเราครับ
ขณะที่คดีใช้เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร แบบ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงเข้าใส่อาคารศาลอาญารัชดาภิเษกคดีนี้ตำรวจพิสูจน์ระบุว่าผู้ก่อเหตุยิงจากฝั่งตรงกันข้ามแต่คาดว่าเพื่อต้องการข่มขู่เนื่องจากวันเกิดเหตุศาลอาญาไม่ได้ทำการเพราะเป็นวันหยุดและเป็นช่วงเวลากลางคืนค่ะ
ชนิดของระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่จริงมีสองชนิดนะครับมีชนิดลักษณะของ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ธรรมดากับอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเจาะเกาะนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สันนิษฐานเบื้องต้นจากการตรวจฐานที่เกิดเหตุของท่านผู้การวัชชัยและก็ทีมงาน อี โอ ดี เนี่ย ลักษณะของเหตุที่เกิดที่บางซื่อนะครับ กระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะน่าจะเป็นชนิดเดียวกับกรณีที่ยิงที่ศาลอาญานะครับส่วนกรณีที่ยิงทุ่งสองห้องทั้งสองวันติดต่อกันเนี่ยก็เป็นลักษณะของกระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ธรรมดาอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งแตกต่างจากเคสที่ผมได้เรียนให้รับทราบครับก็เป็นไปได้ว่า อาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันหรืออาจจะเป็นคนละกลุ่มเพราะลูกกระสุนไม่เหมือนกันอันนี้ก็ต้องพิสูจน์ทราบจากการสืบสวนสอบสวนต่อไปครับ